ปู่แพกลางน้ำนะครับ
เป็นร้อยมาแล้วเสียมาข้างอีกแล้ว
จังวัน
น่าเอา
ฮะ
ปู
โอ้ยมันสิได้เลยแพ้เลยแม่
มาเบิ่งมาเบิ่งลอยมาแต่ใส่มาข้างสามตัวพุ่นน่ะ
แม่นหมดละปู
ยัง ยังปู
ร้อยกระดาษร้อยมาจากไหนละปู
ไหน
นั่นน่ะลอยมาแต่ใส่มาข้างน่ะ
ฮะ นั่นปูซี่น่ะเอาบ่ออกอีกปูจะเฮ็ด
โอ้ปูจะเข้าไปเฮ็ดเข้าไปเฮ็ด
ปูจะเฮ็ด
กระดาษนี่ยังมาค้างอยู่แพ้นั่น
ปู ให้เห็นก่อน
เอ้า
นั่นมาจากไหนละปู
มาจังไดเนาะกระดาษ
มาจากทั่วถิ่มมันบ่
นี่มาแล้วนะครับสำหรับ ปู่สามตาแพกลางน้ำนมัสการครับปู่
เจริญพ่อไปอ่านซามัน โทรศัพท์ให้พี่เน้นเล่าก็มันโค้มเบิด
ว่า
โค้มย่างของน้ำย่ำขึ้นนะ
โอ้ วันนี้แอดเดินทางมาถึง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
บ่มีไฟฟ้าบ่มีโซลาร์เซลล์มันก็เลยลำบาก
ปู่สามตาแพกลางน้ำ
ได้ลำบาก
อยู่นี่บ่มีไฟวะครับปู่
บ่มีไฟ
บ่มีไฟฟ้า ครับ ไฟฟ้าก็ไม่มี
ไฟก็บ่มีมันก็ลำบากจักหน่อย
นี่
มันแม่นเด้มัน
บ่ทันแม่นเตี่ย
บ่แม่น
เอาออกก่อนเตี่ย
เอาไปมื้อนี้เป็นหยัง
มันคือมีเลขอัน
เที่ยวต่างประเทศบ่มื้อนี้เฮา
ไปเที่ยวต่างประเทศ
เฮ็ดเองบ่คิดเองบ่
คิดเอง
บ่สู้หรอก
ปูหน่อยท้ายหน้านะครับฟังแต่เสียงปูเด้อครับเด้อ
คนละทีมเลยครับเด้อทีมนี้บ่ทายดอกนะ
ที่มีส่งคุณหนาอยู่
ปาดมาสู่มือ
บ่คุ้นจังไดปู
ครับ บ่คนหนาแต่ผมแล้วปู่ผมเพิ่งจะเดินทางมาถึงนี่ ครับ
เอาผู้เฒ่ากับมาผู้ ผู้ออกเพ่งสี
บ่
อันนุ่ม อยู่ประเทศนอก ฝากแต่ตัวปัจจัยไม่ให้พันหา
โอ้สาธุสาธุน้ำเพิ่นนะครับเนาะ
โอ้สาธุ
เพิ่นก็ได้น้ำหลายเติบอยู่ว่าท่าน
ครับ
โอ้
คุณ
จ้า
นึกถามพ่อที่เราก็บ่นบอกกัน บอกว่าเท่าไหร่นั่นเพิ่นฝากไม่หลายปานใดโยมท่านเอ้า ขาดมันบ่หลายดอกปู่ท่านขาดมันอยู่8,500ท่าน
ขาดหมื่นอยู่8,500ก็แสดงว่า
จำไว้ ขาด18,500เด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เออฟังดีๆเด้อเป็นปริศนาบ่
ฟังดีๆเด้อ ปริศนาปูบ่
โอ้ขาดหมื่นอยู่8,500
เอา อันก็บ่บอกเรียกเด้อ
หม้อ
อันนี้โยมเว้าเองโยมมัน
เอา
เตี้ย
ผู้เรามาน่ะ
โอ้
โอ้โยมบอกเอง
ถามเราเพิ่นฝากไม่หลายปานใดโยมอยู่ประเทศนอกว่าซั่นดอก เราก็ว่าขาดมันบ่หลายดอกปู่ขาดมันอยู่8,500ท่านก็แสดงว่า1,500ไปส่งมาเนาะ
ค่ะ
ตัวไหนเนาะสิแม่นเนาะปูบ่ทีนี้
ยังอีก 3-4 มื้อก่อนเลขสิออก
โอ้ยลูกหลานมาไกลจังได้ไปซั่นแล้ว
ได้ไปก็หาบ่นั่นมากก็โอ้ยเศร้าเด้อกูกลางเที่ย
แล้ว05มาแตาไสค่ะ05
โอ้ทุนหามันขึ้นนี่เลยมันขึ้นนี่เลย ขึ้นนี่ฟากไปไม่ไผไปนี่
ผู้เห็นหรือไผเห็นจ้ะ
เห็นน้ำกันโยมซี
ไผเห็นก่อนหมู่ปู
ปูผู้หนึ่ง โยมเห็นก่อน ที่แรกมันเป็นซื่อๆขึ้นมาเป็น ดำๆเป็นคืองูนี่ละ
ค่ะ
ปูงูยังมาขึ้นนี่งูอยู่ใส่เลยมาว่าไปทั่วไรแล้วงูไป มันก็คล้ายๆงูก็ว่ายดี
ค่ะ
บัดมันค่อยข่มเขาข่มเขาซ้ำนี่ล่ะ ข่มเขาไปเลขศูนย์ บ่พอ4-5 วินาทีก็เลขหาขึ้นมาพร้อมเลยตัวแบบเดียวกันเลยขึ้นมา เป็นเลขหาขึ้นมาเลย
มันเป็นสีใดปูเป็นแบบใด
สีดำ
สีดำ
เออ
เป็นวงขึ้นมาในน้ำหมู่นี่
วงขึ้นมาเลยวงขึ้นมาที่แรกก็ขึ้นมาซื้อมันขึ้นมาชีวิตน้ำก็ เขาเป็นเลขศูนย์เลย
อืม
โอ้มันสัญญาณ
บ่แม่นเห็นบ่เห็นแต่ปู่ผู้เดียวเลยโยมอีกสี่เห็นนำกันหมดอ่ะ
แต่ว่าเพิ่นเห็นก่อนเพิ่นเอิ้นปู่เบิง
เพิ่นเห็นก่อน
จ้า
ก็เลยว่างูสิมาแต่ไสว่าซั่นดอก ว่าไป วืบพอเป็นเลขศูนย์ปั๊บเลขห้าก็ ขึ้นมาพ้นน้ำบ่พอ30-40 วินาทีมันก็หายไปซื่อๆนี่หายไปดื้อๆซื่อๆกลางเว้นแสกๆนี่
อืม
ไม่คิดว่า
อืม
ประมาณบ่ายสองนี่บ่ายสองกว่าบ่ายสามนี่บ่
ปู่คิดว่าแม่นบ่จ้า หรือว่าต้องรออันใดหรือเลขนี้โลด
โอ้ย ก็คิดว่าบ่ทันแม่นก็บ่จักทันสิจังไดก็บ่จักเด้อ แต่ว่าก็อย่าฟ้าวไปทุ่มเบิดมี40 บาทคือปู่ก็พอ
รอนิมิตฝันแม่นบ่ค่ะ
ไปเจ้า แม่นก่อนเด้ที่แน่น่ะเพิ่นสิให้ก่อนเลขสิออก2-3 มื้อเป็นจังซั่น อย่างโดนนี้ก็บ่เกิน4 มื้อจังซั่น
ครับ
อันนั้นคือสิโค้งสุดท้ายแม่นอยู่อันนั้นน่ะ
โอ้กว่าเพิ่นจะข้ามโค้งเนาะครับมันอยู่ภูเขาควายบ่ครับ
เออก็ คือฝันอยู่อันศาลานั่นล่ะแม่นคือฝันอยู่ศาลาได้050บ่ออก
ครับ
ฝันก่อนสิได้อยู่นี่3-4 มื้อ บัดนี้มาฝันได้ห้อง85นั่นน่ะนี่คือโค้งสุดท้ายนี่คือแท้ๆนี่ อันนี้คือกันมันขึ้นมาหยังมาก็อย่าฟ้าวไปเสียเป็นหยังหางเทียน่ะ อย่าฟ้าวไปเสียอย่าไปมั่นใจคัก เพราะมันบ่จ้อกันจ้อยๆอีสองสามมื้อเลขสิออก นั่นล่ะ คือโค้งสุดท้ายแล้วเพิ่นให้นั่น หมู่นี่จังว่า
แล้วมันมาตั้งแต่อันนั้นอีหยัง
จังได
อันอีหยังอันขาวๆอยู่ไม้ไผ่นั่น
ล่ะค่ะ
เอาวางไปก็บ่เห็นเด้ล่ะ แล้วไปนู่นน้ำแพงกับมัน โอ้ยโยมจะไปลงนี่ซะเนาะว่าสิ
โอ้ย มาจังไดล่ะเป็นกระดาษมาแต่ไสนั่น
ว่าสิโย่ถิ่มแล้วเด้เมื่อกี้โยมไม่โย่ถิ่ม
<laughs> แต่ถ้ามันแมนนะครับปู
โอ้ห้ามันแม่นครับ
ลอยขึ้นมาแล้วอะ
มันลอยมาติดได้จังใดปาฏิหาริย์อีกบ่นี่
เออ
มันโอ้ยจะเป็นหยังตัวหยังแน่เนาะเห็นสิว่าจังได
มันบังเอิญเกินไปบ่ค่ะ
จัก
โมยไผลงไปแพ้เด้อปู่ผมเบิ่งอยู่มา
ท่านได้มีคนลงไปใส่
หนึ่ง
บ่มีโยมกล้าขึ้นมาดอก
หนึ่งหนึ่งหนึ่งหก
ครับ
116 เลขอยู่หั่น
ติดดูมันขาวไพ่แว่อยู่นั่น
บ่มีโยมกล้าขึ้นมาดอก
มันเลขหยังปู่
อืม
จัก
ผู้เห็นเลขบ่กะสัน
เห็น
อ่า
เลขหยังครับ
ช่วงมาเมื่อกี้นี่
อืม
116
มันก็แปลกดีค่ะ มันก็
อืม
ไปเที่ยวบ่ปู
แปลกอยู่ดิ
อืม
เขาไปเที่ยวข้ามฟังบ่
เลขร้อยมากตัวนี้
เลขร้อยมาเลขได้
เลขลอยมาติดอยู่แพ
แล้วก็งง
ปู่กลางน้ำ
ขามฟังอะไรบ่เลขบอกเลขเล่าซั่นบ่
ก็ปูแล้ว
เออ
จังว่าขามฟัง
ซุ่มให้พี่น้องเบิ่งมันสิเห็นชัดบ่
ไปเที่ยวต่างประเทศ
ไปเที่ยวต่างประเทศบ่ปู
เออมันเลยขามน้ำขามแพมันเลยขามฟังไปประเทศเล่าเลขเล่าเลขข้างน้อย
อุ้ย
ก็มางามแท้ปู
เออจังว่าว่านี่แหละ
สิเป็นหยังก็ปู
ร้อยขามโค้ง
เลขเล่าเลขข้างน้อยไปซั่นบ่
โตได้ล่ะจ้ะ
116 จะบอกรู้หลายเดี๋ยวผมไม่
อย่าถามดูหลายแล้ววะ
116ไปเที่ยวลาวไปเที่ยวห้าน้อย
เอา
เนี่ยซ้ำเอาสามเที่ยมันบ่ขามเล่าขามโค้งให้
ค่ะ
เออ
ขามโค้ง
เฮาเบิ่งด้วยตาเฮานะเฮาเห็น แต่ว่าในกล่องมันอาจจะบ่ชัด
กล่องบ่เห็นหรอกมันอยู่ไกล
ท้ายเราค่อยซุ่มมึงเนาะ
ซุ่มเขาได้เลยล่ะ
ครับ
ซูมแล้วครับเมื่อกี้
ซุ่มบอกกับว่าชัด
บ่ชัด
จางมันอยู่ไกล
ปูว่าชัดกว่า
ให้ปูว่า
ให้ทำ
ชัดที่สุด
ไอ้ปูว่าชัดเลย
ครับ
อืม
ว่าชัดครับเมื่อกี้116ปูอะ
อืม
อย่าให้ซ้ำหลายหลายมันสิบ่ขามโค้งให้
บ่กล้ามผมจะซ้ำ
116
เอา
กับเลข905แม่นบ่ครับ
ซ้ำให้ก็ได้
ขามโค้งไปก่อน
อันนี้ไปเที่ยวต่างประเทศ
อันนี้เห็นเลขเห็นเลขอยู่ซื้อได้อพี่น้องเห็นเลขติด
จะขึ้นแค่ขามเล่าขามข้าน้อยก็บ่จักแล้ว
116 1611จังสีเนาะปู
แต่ว่าของเฮาแท้ๆประมาณ3-4มื้อก่อนสิออก2มื้อจังซี่มันก็สิแม่นอันพุดขึ้นว่าในน้ำในหมู่นี่05ก็จะบ่แน่ก็นี่สิอาจข้ามโค้งก็บ่จัก
เอา
นั่นน่ะ
05น้ำเด้อก็สั่น
ของแท้ของแท้ของจริงคือรอ
ของเฮานี่แท้ๆ
ก่อนหวยออก3-4วันเนาะ
ครับ
สองมือไปสั่นเขาสิแม่น
ครับ
แต่ว่างวดที่ผ่านมาปูฝันน่ะเห็นโตแดงนี่แมันบ่ปู
เออสองมือนี่เนาะ
ครับ
ก่อนเรียกออกสองมือ
แดงจิ้งครึ่งเลย
แปดแดงคือเลย
ครับ
จุดอดซื้อบ่ได้มี40 บาท
สั้นๆก็รอนะครับ ก่อนหวยออก2-3วันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับปู่แพกลางน้ำนะครับ
ครับ
เบิดมีเลยบินบาทได้40 บาทปุ่มเลยบ่ได้
ปุ่มหมดเลย